ครับ มาแนะนำวิธีการเลือกคุมทีมชุดสำรองและคุมทีมชุด ยู สิบแปด นะครับผม จะคุมทีมยังไง หลาย ๆ ท่านไม่ทราบว่าคุมได้นะครับ หรือหลาย ๆ ท่านอยากจะคุมแต่ไม่รู้วิธีเข้าไปคุมนะครับ กดตรงนี้ครับ Manager นะครับ กด Manager Option นะครับผม เลือก Team Setting นะครับผม อ่า เข้ามาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ อ่า ช่องแรกเนี่ย ถ้าติ๊กถูกเนี่ย ก็คือมอบหมายงานให้ผู้ช่วยผู้จัดการของเราเนี่ยนะครับ คุม อ่า คุมทีมอุ่นเครื่องนะครับ ถ้าชุดใหญ่มีการอุ่นเครื่องเนี่ย ให้ผู้ช่วยผู้จัดการคุมไปเลยนะครับ อ่ะ หัวข้อนี้สำหรับทีมชุดใหญ่นะครับ อันแรกถ้าติ๊กถ้าติ๊กถูกนะครับ ให้ผู้ช่วยผู้จัดการหรือโค้ชนะครับ อ่า แถลงข่าวนะครับ แถลงข่าวหรือว่าพูดคุยกับลูกทีมนะครับ พูดคุยกับลูกทีมระหว่าง อ่า ไม่ใช่ระหว่างก่อนเกมการแข่งขันนะครับผม ให้ผู้ช่วยคุยนะครับ อ่า อันที่สองคือให้ผู้ช่วยหรือโค้ชนะครับ คุม อ่า คุมทีมอุ่นเครื่องนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ โทษที อ่า อันแรกไม่ใช่คุมทีมอุ่นเครื่องครับ อันแรกคือให้ผู้ช่วยเนี่ย อ่า จัดหา จัดหาทีมอุ่นเครื่องมาให้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่ใช่คุมทีมนะ อันนี้คุมทีมนะครับ คนละหัวข้อนะครับ อ่ะ contract renewal handle by assistant หรือ coach นะครับ ก็คือให้ ให้ผู้ช่วยหรือโค้ชนะครับทำการต่อสัญญานักเตะชุดใหญ่เองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าติ๊กถูก ถ้าติ๊กถูกนะครับ แต่ถ้าไม่อยากให้มายุ่งย่ามเรื่องสัญญา เราจะต่อสัญญาเองก็เอาติ๊กถูกออกนะครับผม ส่วนข้างล่างคือทีมสำรองนะครับ อันแรกถ้าติ๊กถูกคือเราเข้าไปคุมเองเลยนะครับผม เหมือนกันนะครับ ทีม ยู สิบแปด ถ้าติ๊กติ๊กถูกตรง Control Team ก็คือเราเข้าไปคุมเองเลยนะครับ แต่ถ้าติ๊กออกก็เราเลือกได้ว่าจะให้ใครคุมนะครับผม นี่นะครับ เลือกได้ว่าจะให้ใครคุมนะครับ อ่า อันที่สองคือ use current match tactics คือให้ผู้ช่วยเนี่ยใช้แท็กติกที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ อย่างเช่นชุดสำรองเนี่ย อ่า ผมตั้งค่าแผนนี้ไว้ ผู้ช่วยก็จะใช้แผนนี้นะครับผม ยู สิบแปด ก็แผนนี้นะครับ ผู้ช่วยก็จะใช้แผนนี้นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าเรา ติ๊กถูกออก ผู้ช่วยก็ใช้แผนที่ ผู้ช่วยเขาถนัดนะครับ จะไม่ใช่แผนของเราที่ตั้งค่าไว้ ส่วนอันนี้ ที่เป็นสีเทาต้องกด คุมทีมก่อนนะครับ ถึงจะเลือกได้ก็คือ ให้ผู้ช่วยหรือโค้ช พูดคุยภายในทีมก่อนเกมการแข่งขันนะครับผม คือเหมือน เหมือนพูดให้ กำลังใจพูด พูดเพื่อคาดหวังอะไรต่างๆนานานะครับ ประมาณนั้นครับ เหมือนกันครับ ข้างล่างก็เหมือนกัน หัวข้อจะเหมือนกันนะครับ ชุด ยู สิบแปด กับชุดสำรองนะครับ อันนี้ อันนี้คือ ให้ผู้ช่วยหรือโค้ชนะครับ คุมทีมอุ่นเครื่องนะครับ เหมือนชุดใหญ่เลย เหมือนกันครับ ทั้งสามชุดเลย ยู สิบแปด ด้วย ส่วนอันสุดท้ายก็เหมือนชุดใหญ่นะครับ นี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ให้ผู้ช่วยหรือโค้ชทำการต่อสัญญานักเตะ เองโดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปกังวลเรื่องสัญญานักเตะนะครับผม ผมก็ให้ชุด ยู สิบแปด เนี่ยให้ผู้ช่วยหรือโค้ชต่อสัญญาเองเลยนะครับ ผมขี้เกียจเข้าไปดูนะครับ แต่ชุดสำรองกับชุดใหญ่เนี่ยผมควบคุมเอง ประมาณนี้ครับผม ในการ เข้าคุมทีมชุดสำรองและคุมทีมชุด ยู สิบแปด โดยการกดเข้าไปที่ Manager Option นะครับ และเลือก Team Setting ครับผม ง่ายๆครับผมสั้นๆเลยคลิปนี้ รอบหน้าจะมีอะไรแนะนำ อีกฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ